รู้สึกว่าหมุนธรรมดายังจะแตกดีกว่าหมุนฟรี10ไม้อีกนะครับเนี่ย นี่ ตอนนี้ยอดทะลุ 1,800 1,900 แล้วครับตอนนี้ มาโอ้โหเขียวโอ้โห 2,700 แล้วครับ นี่แน่รางวัล super mega
ครับสวัสดีทุกๆท่านกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง 8899X นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมสาวถ้ำกันเช่นเคยมา วันนี้เราก็มาในทุน137 บาทนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่เราก็เริ่มเบ็ดที่8 บาทอ้าวเข้าเฉย เอามาครับมาลุ้นกันครับ หมายแรกครับยังไงโอ้โห มาเคต่อยังไงต่อ มาลุ้นกันครับ มาว่าหน้าเขียวสวยครับ ยังไงต่อ โอ้โหไม่ต่ออีก อ้าวครับไม่เป็นไรบวกมา211 บาทครับ ยังไงยังไง มาครับ10ว่าไงสวยครับ เคล่ะสวย มา3ไม้สุดท้ายครับ โอ้โหไม่เข้าเลยครับ ไม้สุดท้ายไง เคเข้าอ้าววะ โอ้โห บวกมาเท่าไหร่ครับ448 บาทมา ไม่เป็นไรเอาเรื่องอยู่ครับ นะครับเพิ่มเบ็ดครับ มาไหลต่อ ยังไงยังไง10สวยครับยังไงต่อ เอมา ยังไงยังไง โอ้โห ขณะนี้เราเริ่มโดนสูบเงินแล้วนะครับตอนนี้ อ้าวครับฟรีเกมเข้าอีกแล้วครับ โอ้โหมาครับ โอ้โหหมุนฟรี12ไม้ครับ ยังไงยังไง หมายแรกแตกสวยครับ คอมโบไหมหมาวะ โอ้โหแตก2รอบ ไม่เป็นไรมาครับโอ้โหหมายที่2เรายังไงโอ้โหบวกมา75 บาท โอ้โหดีครับตอนนี้ แตกรัวๆครับมาลุ้นอีกไหม ยังครับ ยังไงยังไง เขียวแตกมาบวก144มาเอาเรื่องว่ะ มา5ไม้สุดท้ายครับ โอ้โห น้ำเงินแตก อ้าวแล้วแตกเป็นคอมโบด้วยครับตอนนี้แตกรัวๆเลยครับ บวกมาเท่าไหร่ครับตอนนี้806 บาทครับโอ้โห super mega ไปครับ หมายสุดท้ายครับ ไม่แตกมาไม่เป็นไรครับรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ 1,122 บาทครับ เพิ่มเบ็ดไปครับ โอ้โหทุน100 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เราไหลๆไปก่อนนะครับตอนนี้ ดูลาดราวก่อนนะครับว่าจะซื้อดีไหม โอ้โหแตกรัวๆว่ะ โอ้โห มาว่ะทุกคน เริ่มแตกว่ะ เริ่มโดนสูบเงินแล้วครับตอนนี้ 1,300 ละ โอ้โหแตกเต็มจอไปดิ ยังไงครับ นี่หน้าเขียวเป็นยังไงล่ะ มาคอมโบมาอีกแม่มาอีกไหมโอ้โหไม่มา นี่หน้าเขียวมาครับ160โอ้โหฟรีเกมมาแล้วครับตอนนี้ ว่าจะซื้ออยู่เลยครับ ไม่เป็นไรครับมันมาให้ฟรี ยังไงมา ไปครับไม้ที่4ยังไงต่อมีไหลไหมโอ้โหไม่มี โอ้โหเงียบกริบเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือนจะเกลือนะครับตอนนี้เกลือเลยผมว่าเนี่ย โอ้โห10มายังไงต่อ โอ้โหเกลือครับ132 บาท นี่เบ็ด20แล้วเนี่ย ไปครับหมุนยาวๆตอนนี้ อ้าว คูณ5เฉย ซื้อไปเลยครับมาหมั่นไส้ครับ มาครับ จะได้พอ1,000ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่มันเบ็ด20นะครับเนี่ย โอ้โหหน้าทองบวก120เอง มาแตกรัวๆหน่อยครับขอคอมโบหน่อยครับเหมือนจะขาดทุนนะครับตอนนี้ น้ำตาแทบเล็ดอ้าวครับรีบมาอ้าวพูดถึงก็แตกแล้วครับตอนนี้บวกมาอะไร480 บาทมายังพอต่อลมหายใจได้อยู่ครับตอนนี้ บวกมา686 บาทโอ้โหยังขาดทุนอยู่300กว่าครับ ยังไงยังไง อ้าวครึ่งจอไปดิ มาดิโอ้โหคูณ6ไปแล้วครับคูณ7มาว่ะคูณ8ไหม8ก็มา โอ้โหจบที่คูณ8ครับมาบวกมา676 บาทมายังไงต่อ รู้สึกว่าหมุนธรรมดายังจะแตกดีกว่าหมุนฟรี10ไม้อีกนะครับเนี่ย นี่ ตอนนี้ยอดทะลุ 1,800 1,900 แล้วครับตอนนี้ มาโอ้โหเขียวโอ้โห 2,700 แล้วครับ นี่แน่รางวัล super mega ครับโอ้โหบวกมา1,000ครับ โอ้วันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่านะครับผม เราจะไม่โลภนะครับถ้าว่าใครชอบถ้าใครสำหรับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ